แค่นี้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับร้านหญิงเจ็ดผ้าไหมนะคะ วันนี้เรามีสิ่งของมานำเสนอ เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายนะคะ เป็นงานฝีมือคนไทยแท้ๆอยากนำเสนอ ตัวนี้นะคะ อัดกาวมาเรียบร้อย มีซับในคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ กลัวปงกลัวโป๊อะไรไม่ต้องกลัวนะคะ ผ้าเรียบและไม่ต้องไปรีดนะคะ ออกงานได้สวยๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าข้าราชการนะคะ หรือว่าจะเป็นการออกงานบุญ งานบวชงานวัดนะคะ เชิญได้ วันนี้หญิงจะพามาดูรายละเอียดของผ้านะคะ ยังไงเราเข้ามาชมรายละเอียดของผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมเนื้อดีมากเลยนะคะ ใส่แล้วไม่คันไม่ระคายผิวคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็มีผ้าลูกไม้ ผ้าลูกไม้เนื้อดี เนื้อนุ่ม คุณลูกค้าดูใกล้ๆสิคะ ดูลาย ใส่แล้วสวยรับประกันได้สวยมากๆ การตัดเย็บ คุณลูกค้าดู cutting สิคะ cutting detail ทุกอย่างเนียบมากนะคะ คุณลูกค้าดูด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลัง มีซิปซ่อนให้อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าลองชม ทุกตัวไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างที่หญิงบอกว่าจะระคายผิว มีซับในให้ผ้านุ่มมาก เนื้อผ้าอย่างดีนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ วันนี้หญิงมานำเสนอมีทางร้านเรานะคะ มีหลายสีมากๆ เรามีมากกว่า สิบสอง สีอ่ะ เดี๋ยวหญิงให้คุณลูกค้าดูคร่าวๆเนี่ย สีผู้ดีเรียบหรูหรือจะเป็นสีแดงในงานเทศกาลต่างๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตามธีมนะคะธีมที่คุณลูกค้าต้องการมีสีฟ้า สีเหลืองนะคะ เหลืองเรามีสองเฉดด้วย คุณลูกค้าดู เฉดออกทองนะคะ แล้วก็เฉดออก นี่ค่ะ เหลืองสว่าง ชมพูเช่นที่หญิงใส่นะคะ เราจะมีสองเฉด นี่ก็ชมพูบานเย็น นี่ชมพูอ่อน แล้วก็นี่ที่หญิงใส่เองนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ ดูสิคะงดงามแค่ไหนความเป็นแม่หญิงไทยความเป็นหญิงไทยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าดู ยังไงถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาทาง ไลน์ของหญิงได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ของหญิงคือหญิงเจ็ดหนึ่งหกแปดนะคะ แล้วก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม อีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ยังไงฝากคุณลูกค้าไปด้วย ลืมเรื่องอย่างนะคะ
ราคา
ลืมราคาคุณลูกค้าต้องบอกว่าราคาเท่าไหร่ ราคานี้นะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาท ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ส่งด่วนๆถึงคุณลูกค้า หนึ่งถึงสอง วันถึงแค่นั้นนะคะ หรือคุณลูกค้าอยากต้องการความมั่นใจ ต้องการที่จะว่าฉันต้องการที่จะจ่ายอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ นั่งรอที่บ้านคุณลูกค้ารอจ่ายที่นั่นเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันกับเก้าสิบ บาทนะคะ ก็คือเป็นการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้านั่งรอที่บ้านจ่ายรับประกันค่ะ สินค้าจะส่งถึงทุกคนนะคะ ยังไงก็ชอบสีไหน ลายเอ่อเอ่อโทษทีค่ะ ไซส์อะไรคุณลูกค้าบอกมาได้ เรามีตั้งแต่ไซส์ สามสิบหก จนถึงไซส์ สี่สิบสี่ แล้วมีทุกสียังไงลองถามแม่ค้าเข้ามา เพราะว่าเรามีอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม สีที่อยู่ในสต็อกในโกดังเราที่เราโชว์คุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ